สวัสดีครับกับผมอาจารย์ทาโร่นะครับมาจากร้านทาโร่ซาลอนนะครับวันนี้เราจะมาแบ่งปันวิธีการตัดผมนะครับทรงยูนาบีนะครับจากละครซีรีส์เกาหลีชื่อดังนะครับซึ่งลักษณะทรงนะครับจะเป็นทรงที่มี layer นะครับไล่กรอบหน้าแล้วก็เป็นหน้าม้าปัดๆนะครับเป็นหน้าม้า C2 ส่วนด้านหลังนะครับเราจะตัดให้มี layer มีความพองฟุ้งฟูนะครับเนื่องจากนางแบบเป็นผมที่ จะเสมอกันนะครับเราจะทำให้นางแบบสวยขึ้นเป็นละครซีรีส์เกาหลีเลยครับ ครับก่อนอื่นนะครับเราจะแบ่ง section ผมนะครับโดยแบ่งผมเป็นรัศมีหน้าหลังนะครับโดยเริ่มจากจุดมงกุฎมาหาจุดกลางใบหูนะครับหลังจากนั้นด้านหลังนะครับเราจะคำนวณพื้นที่เป็น3 step นะครับ เป็น3 section นะครับโดยเริ่มจากกลางใบหูนะครับมาหาหูซ้ายนะครับ เราจะหาช่อนำกลางนะครับโดยเอาความยาวออกประมาณ1นิ้วนะครับโดยการตัดตรงหรือว่าตัด point cutting ได้เลยนะครับ ถ้าเราตัด point cutting เราจะตัดลักษณะฟันปลา จากนั้นเริ่มช่อที่2นะครับให้เราโยกผมมาทางด้านซ้ายเล็กน้อยนะครับเราจะตัด point cutting นะครับ โดยการโยกผมมาทางซ้ายเล็กน้อยนะครับเพื่อให้ มีความเทนะครับเป็นลักษณะ ตัว U นะครับเชฟตัว U ครับชั้นที่2เราปล่อยผมลงมาแล้วนะครับเราก็จะตัดลักษณะเดิมเลยนะครับ โดยเอาฐานแรกเป็น guideline นะครับ เชื่อม ฐานที่2นะครับ แล้วเราก็ cross check เหมือนเดิมนะครับ ตัดด้านข้างกันนะครับ ด้านข้างเราจะคำนวณจากกะโหลกศีรษะลงมานะครับผมแล้วก็แบ่งผมออกเป็นครึ่งหนึ่งครึ่งหนึ่งคือดูตามพื้นที่ของ รูปกะโหลกศีรษะนะครับ ฐานแรกนะครับตัดเชื่อมโดยเอา guideline จากฐานด้านหลังนะครับตัดตรงๆ เป็นลักษณะ point cutting นะครับหรือฟันปลา เสร็จแล้วเราก็ดึงช่อด้านหน้านะครับโยกขึ้นมาเล็กน้อยนะครับเพื่อให้มีความโค้งมนนะครับ ปล่อยชั้นที่2ลงมาได้เลยนะครับ เราจะมาเช็คผมนะครับโดยการโกยผมด้านหลัง นะครับมาไว้ด้านหน้านะครับถ้าเราตัดถูกวิธีนะครับทรงผมออกมาจะเป็นลักษณะโค้งนะครับฐานเราจะเป็นโค้งตัวยูสวยงามนะครับเราก็มาเก็บแต่งทรงได้อีกทีหนึ่ง ทำซ้ายกับขวาลักษณะเท่ากัน นะครับเรามาเช็คดูซ้ายขวาเท่ากันไหมถ้าฐานไม่เท่ากันตัดออกมาก็ไม่เท่ากันนะครับอันนี้เมื่อฐานเท่ากันแล้วเราดูด้วยสายตานะครับเราก็จะปล่อยชั้นที่2ลงมา หลังจากนั้นนะครับเราจะเริ่มแบ่งผมจากจุดมงกุฎนะครับมาหาจุดเถิกนะครับจุดเถิกก็คือส่วนที่เว้าแหว่งตรงนี้นะครับ แล้วเราก็ยกผม 45 องศานะครับแล้วก็เทมือนะครับแล้วเราก็ตัด เป็นลักษณะตัวโค้งนะครับ หรือ C shape นะครับตัดช่อที่1นะครับแล้วเราก็ cross check โดยวางไว้บนฝ่ามือนะครับก็คือจะมีใกล้กลางไกลนะครับแล้วก็ point cutting เลย ครับผมหลังจากนั้นนะครับเราตัดอีกข้างหนึ่งลักษณะเทคนิคเดิมเลยนะครับโดยแบ่งจากจุดมงกุฎนะครับมาหาจุดเถิกนะครับ หลังจากนั้นนะครับเราก็ cross check นะครับโดยการหวีผมนะครับและให้ลักษณะโค้งนะครับแล้ววางไว้บนฝ่ามือนะครับ นักเรียนจะเห็นผมนะครับว่ามันมีส่วนไหนที่มันเกินออกมาแล้วก็ตัด เก็บออกไปนะครับลักษณะทรงจะต้องเป็นลักษณะโค้งนะครับเป็นตัว C shape หลังแบ่งเป็นลักษณะสามเหลี่ยมนะครับส่วนไหนที่เราไม่ใช้เราไม่ต้องการทำงานนะครับเราก็ติดกิ๊บเอาไว้ได้เลย นะครับเห็นไหมครับส่วนที่1ส่วนที่2แล้วก็ส่วนที่3ส่วนที่1ผมนางแบบนะครับเราจะตัดไว้ที่ประมาณกลางจมูกลูกค้านะครับถ้าเพื่อนๆคนไหนที่เรา point cutting ได้เราก็ point cutting ได้เลยนะครับหรือคนไหนที่ยัง point cutting ไม่ได้เราก็ตัดลักษณะตัดตรงธรรมดาได้เลย นะครับหลังจากนั้นนะครับช่อที่2ให้เราแบ่งเป็นช่อย่อยนะครับลักษณะให้เราเทมือโค้งนะครับเป็นลักษณะ C shape เหมือนกันนะครับ ช่อที่3นะครับจะเริ่มไกลขึ้นมาอีกนะครับก็จะเป็น C shape เหมือนกันนะครับ เมื่อได้แล้วนะครับให้ลองหวีผมดูนะครับผมเป็นลักษณะปัดๆนะครับ เราทำสองข้างให้เหมือนกัน วิธีการตัดนะครับเราต้องสร้าง layer ก่อนนะครับว่าเราต้องการให้ผมนางแบบนะครับมีความ layer ความทุยเท่าไหร่โดยหาช่อนำการนะครับแล้วก็คำนวณเลยว่าจุดตกของผมอยู่ที่ตรงนี้โอเคไหม นะครับหรือว่าเราต้องการสูงขึ้นไปอีกนะครับเราก็จะตัด guideline ไว้ก่อน นะครับเมื่อตัดเสร็จแล้วนะครับจะมี guideline แล้วเราก็แบ่งผมทีละ1ช่อนะครับหรือประมาณ1หน้าหวีนะครับแล้วก็ยกผมขึ้น หลังจากนั้นนะครับจะมี guideline นะครับคือจุดที่เราตัดกำหนดไว้คือความสั้นนะครับกับจุดฐานนะครับสิ่งที่ห้ามตัดเด็ดขาดเลยก็คือจุดฐานนะครับเราจะตัดเนื้อผมตรงกลางนี้ออกได้นะครับเพราะตรงกลางนี้คือความหนาของเส้นผมเราจะ point cutting นะครับ ประมาณอย่างนี้นะครับตัดให้มีความสั้นความยาวนะครับไม่ต้องตกใจนะครับถ้าเราตัดไปแล้วมันมีสั้นๆยาวๆอันนี้คือถูกต้องแล้วนะครับ ช่อสุดท้ายนะครับต้องระวังนิดนึงนะครับช่อสุดท้ายเราต้องโน้มมานิดนึงนะครับถ้าเราตัดที่ช่อเดิมนะครับมันจะหายเพราะช่อสุดท้ายจะไม่มีผมตรงไหล่ตีนผมนะครับ หลังจากฝั่งนี้เสร็จเราก็จะมาตัดซ้ายขวาในลักษณะเดียวกัน เมื่อตัดแล้วนะครับเราก็จะ cross check นะครับซ้ายกับขวาหรือวิธีการเช็คอีกอย่างหนึ่งนะครับเราจะเช็คเป็นแนวนอนนะครับยกผมขึ้นไปนะครับ หลังจากนั้นนะครับเราจะ cross check นะครับโดยการยกองศาผมขึ้นไปตัดตรงนะครับข้างบนนะครับ ลักษณะ180องศานะครับแล้วเราก็ตัดส่วนที่เกินออกนะครับทำทั้ง3ด้านเลยนะครับคือช่อขวาช่อซ้ายแล้วก็ช่อกลางนะครับถ้าเราตัดถูกนะครับทรงผมมันจะใกล้เคียงกัน ครับเรามาถึงชั้นสุดท้ายแล้วนะครับแต่ว่าชั้นสุดท้ายเราจะแบ่งผมเป็นสามเหลี่ยมนะครับหรือที่เรียกกันว่ากลีบส้มหรือชิ้นเค้กนะครับโดยยกองศาขึ้นจากจุดขวัญคำว่าจุดขวัญก็คือนะครับจากจุดมงกุฎและจุดทุยนะครับหารครึ่งการยก ขึ้นตั้งฉากนะครับก็คือจุดขวัญนะครับ ซึ่งในของยูนาบีเนี่ยผมเขาจะเป็นทรง layer นะครับต้องมีความป่องนะครับแล้วก็ตัดลักษณะเทมือขึ้นนะครับ แล้วเราก็เช็คด้วยการ point cutting อีกทีหนึ่ง เราอาจจะเช็คนิดนึงนะครับว่าเท่ากันไหมนะครับ โดยการดึงผมช่อที่เราตัดไปแล้ว หลังจากนั้นนะครับเราจะแบ่งผมเป็น horseshoe นะครับแล้วก็ยกองศาตามที่เราตัดไว้นะครับโดยโน้มมาช่อกึ่งกลางนะครับเพื่อเป็นการเช็ค cross นะครับ ระหว่างซ้ายกับขวาว่ามีความ balance กันไหมนะครับก็เป็นอันจบทรงด้านหลังแล้วนะครับส่วน มาด้านข้างนะครับ โดยแบ่งผมออกเป็นช่อที่1ช่อที่2ดูตามความหนาของผมนะครับอย่างนางแบบนี้ด้านหน้าผมจะน้อยกว่าด้านหลังนะครับแล้วก็แบ่งเป็นชิ้นที่1นะครับชิ้นที่1แล้วเราก็ยกองศาขึ้นเลย แล้วก็ชิ้นที่2นะครับ ชิ้นที่2ให้เราโน้มมาตัดที่ชิ้นที่1นะครับ เพื่อเป็นการรักษาความยาวด้านหน้าไว้ หลังจากนั้นเราก็ปล่อยผมช่อบนนะครับ ช่อบนแล้วเราก็แบ่งเป็นชิ้นเค้กลักษณะสามเหลี่ยมนะครับ โดยเอา guideline ช่อล่างนะครับ ขึ้นมาเป็นฐานนะครับ ตัดลักษณะเทมือขึ้นอย่างนี้ สิ่งสำคัญที่ห้ามตัดคือช่อนี้นะครับ ช่อนี้คือ guideline ของช่อล่าง ถ้าเราตัดช่อนี้ปุ๊บผมก็จะสั้นขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ ชิ้นที่1เสร็จเราก็จะเดินช่อนะครับ อย่างช่อด้านบนมันมีความกว้างของกะโหลกศีรษะมากนะครับ เราก็สามารถแบ่งเป็น3ช่อได้นะครับ คราวนี้เราก็จะเห็นความเป็นชั้นของเส้นผมแล้วเห็นไหมครับ จะเริ่มมี layer นะครับ คือชั้นฐานนะครับ ก็มี layer ที่มีความโป่งพองของนางแบบก็จะอยู่ตรงนี้ เราก็จะทำอีกข้างหนึ่ง เหมือนกันเลย ครับ หลังจากนั้นนะครับ เราก็จะเช็คผมนางแบบนะครับ โดยการเอาช่อซ้ายนะครับ กับช่อขวานะครับ มาประกบกันนะครับ เพื่อเช็คความ balance ของนางแบบนะครับ ว่าผมที่เราตัดไปซ้ายขวามีความสั้นยาวเท่ากันไหม เดี๋ยวเรามาดูวิธีการแต่งทรงกันนะครับ ครับตอนนี้นะครับเราตัดผมเปียกแล้วนะครับ เราก็จะมาเริ่มการสร้างริ้วลายผมหรือการสร้าง texture นะครับ ใส่ลวดลายให้กับนางแบบนะครับ อันนี้มันเป็น signature ของพวกช่างทำผมนะครับ ก่อนอื่นนะครับ เราจะยกช่อหน้าม้าขึ้นนะครับ เพื่อต้องการให้ผมมีความผิวบางนะครับ ซึ่งหน้าม้า C2 นะครับจะต้องเน้นมีความผิวบาง ยิ่งยกสูงยิ่งบางนะครับ หลังจากนั้นด้านข้างนะครับ เราจะแบ่งช่อที่1นะครับ แล้วเราก็จะบิดผมออกนะครับ แล้วกดผมลงมาเล็กน้อย แล้วเราก็ทำ slide cutting หรือ slicing นะครับ เพื่อให้ผมตวัดไปด้านหลัง สังเกตดูถ้าเราทำอย่างนี้ปุ๊บ ผมจะเริ่มผิวมาด้านหลัง ด้านข้างนะครับจำได้ไหมครับที่เราตัดกันไปทรงเมื่อกี้เราจะแบ่งผมออกเป็น2ชิ้นนะครับ ช่อแรกให้เราโน้มผมมาด้านหลังนะครับ แล้วเราก็ทำ slicing ไปนะครับ นะครับแล้วก็สับขนานที่ปลายนะครับลดการนิ้วผม ถ้าผมนางแบบค่อนข้างที่จะหนาอย่างนี้นะครับ เราจะยกผมขึ้นเล็กน้อยนะครับ เพื่อให้มัน over ไว้ ยิ่งยกสูงยิ่งบางนะครับ แล้วก็เกิดความผิวไหว ชิ้นที่ 2 ให้โน้มมาหาช่อที่ 1 นะครับ สับปลายก่อนนะครับ แล้วเราก็ slicing หรือ slice cutting เนื้อผมออกไป แล้วเราก็เก็บฐานช่อที่1นะครับจำได้ไหมครับที่เราวิธีการเราเช็คผมยังไง นะครับ วางไว้บนฝ่ามือนะครับ ส่วนที่เราเกินออกเราก็เก็บ นะครับ พอชิ้นที่2นะครับ เราตัดผมเป็นลักษณะชิ้นเค้กแล้วก็ยกองศาชิ้นเค้กเลยนะครับ ยกตัดที่สมมุติข้างบนนะครับ ส่วนเกินปุ๊บเราก็ point cutting ออกไป นะครับ การขยับกรรไกรอย่างนี้นะครับ เรียกว่า slice cutting นะครับ แต่ถ้าเราฟึบทีเดียวเรียกว่า slicing นะครับ ขึ้นอยู่กับว่าความชำนาญของช่าง วิธีการทำ texture นะครับ เราจะแบ่งผมออกเป็น 3 ส่วนนะครับ ก็คือหารเป็นพื้นที่เท่าเข้ากันนะครับ ก็คือชิ้นที่ 1 ชิ้นที่ 2 แล้วก็ชิ้นที่ 3 นะครับ เราจะทำชิ้นที่ 2 ขึ้นไปนะครับ คือเป็นการสไลด์เนื้อผม ถ้าเราทำชิ้นที่ 1 ลงมาคือเป็นการเจาะโคนผมทำให้ผมมีการฟูฟุ้งฟูนะครับ ถ้าเราต้องการให้ผมมันมีมิติมากยิ่งขึ้นนะครับ ก็คือยกผมให้มัน over จากที่เราตัดเอาไว้ ก็คือจะทำให้ผมมีความบาง วิธีการสไลด์ผมให้มีผมมีความฟุ้งฟูนะครับ เราจะเริ่มยกผมขึ้นทีละ step นะครับ step ที่ 1 ก็คืออยู่ช่อตรงนี้นะครับ step ที่ 2 ขยับผมขึ้น ขยับกรรไกรขึ้นเล็กน้อย นะครับ แล้ว step ที่ 3 ก็ให้มัน over ไว้เลย แล้วก็เจาะกรรไกรขึ้นโดยการตบกรรไกรลงมาเล็กน้อย เราจะมาดูวิธีการทำกันเลยนะครับ 1 2 3นะครับ ผมนางแบบเห็นไหมครับจะมีความฟุ้งฟูแล้วก็มีความพองนะครับ อันเทคนิคนี้เหมาะสำหรับคนที่ต้องการเพิ่ม volume ผม 1 2 3 ขยับกรรไกรเล็กน้อยเบาๆนะครับ อย่างับกรรไกรจนสุดกรรไกรนะครับ ผมจะขาดเป็นตอ ด้านหลังนะครับ เราจะแบ่งผมที่เราตัดไว้ เดี๋ยวอาจารย์จะคลี่ผมให้ดูนะครับ ลักษณะ แบ่งผมมาปุ๊บ เราจับผมประมาณอย่างนี้นะครับ บิดผมออก แล้วก็หนีบผมลักษณะให้ผมเป็นลักษณะเหมือนใบพัด นะครับ หวีจับปุ๊บนะครับกรรไกรสับ ช่อผมบิด เดินตามช่อเลยนะครับ เราดูว่าช่อไหนที่มันบาง เราก็ไม่ต้องสับ หรือว่าสับน้อยหน่อย ช่อไหนที่มันหนาเราก็สับเข้าไปลึกหน่อย โดยอาจจะมีลึกบางลึกตื้นลึกตื้นลึกตื้น แล้วแต่ปริมาณของผมนางแบบนะครับ อันนี้อยู่ที่เราดีไซน์เอง แบ่งเป็นลักษณะชิ้นเค้กหรือสามเหลี่ยมนะครับ ยกผมขึ้น จำไว้ว่าถ้าผมลูกค้าหนาเป็นก้อนอย่างนี้นะครับ ให้ยกผมให้มัน over ไว้ จากที่เราตัด เห็นปลายผมไหมปลายผมมันบิดนะครับเราก็เอียงกรรไกรให้เข้ากับปลายผมนะครับไม่ได้ฝืนกรรไกรนะครับ ดูนะครับทำช้าๆให้ดูแล้วนะครับ1ตบลงไปเห็นไหมครับเนื้อผมออกมาแล้ว นะครับยกผมขึ้นขยับกรรไกรสูงขึ้นตบผมลงไปเนื้อผมออกมาแล้วส่วนที่สั้นๆเนี่ยครับมันจะไปค้ำยัน นะครับส่วนที่สั้นๆเนี่ยมันจะไปค้ำยันทำให้ชั้นที่1ดันชั้นที่2ชั้นที่2ดันชั้นที่3ผมก็จะมีความฟูขึ้น นะครับเราสามารถทำรอบศีรษะลูกค้าได้เลยนะครับ1ยกผมขึ้นขยับกรรไกร2แล้วก็3เห็นไหมครับผมจะมีออกมาทุกชั้นเลย หลังจากนั้นนะครับเราก็หวีผมมาดูนะครับแล้วก็วางไว้บนฝ่ามือการที่เราวางผมไว้บนฝ่ามือทำให้เราเห็นเส้นผมได้ชัดเจนนะครับถ้าเส้นไหนที่มันโค้งสวยแล้วเราก็ไม่ต้องเก็บแต่ถ้ามันมีหลอมแหลมเราอาจจะเก็บเล็กน้อย เป็นการจบนะครับที่เหลือก็คือการแต่งทรงนะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับทรงเทคนิคการตัดผมยูนาบีนะครับวันนี้ที่อาจารย์ถ่ายทอดไปนะครับสำหรับคนที่ชื่นชอบนะครับฝากกดไลค์แล้วก็กดแชร์ให้อาจารย์ด้วยนะครับแล้วก็สามารถติดตามทุกช่องทางใน Hairworld Plus ขอบคุณครับ
สำหรับใครที่ต้องการหาความรู้เพิ่มเติมเกี่ยวกับการทำผม ตอนนี้ก็มีคอร์สเรียนออนไลน์จาก Teach by Guru ได้รวบรวมกูรูช่างผมระดับท็อปของเมืองไทย มาแชร์ความรู้และเทคนิคดีๆ แบบจัดเต็มเลยนะครับ ทั้งเรื่องการตัดผมทำสี ยืด ดัด และเกล้าผม สนใจเรียนคอร์สไหนเข้าไปดูเพิ่มเติมได้ที่ Facebook หรือเว็บไซต์ของ Teach by Guru ได้เลยครับ